Everybody was kung fu fighting. Those cats were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening. But they fought with expert timing.
อ่า
ค่ะ เข้ามาในช่วงที่สองนะคะ ก็เช่นเคยนะคะคำถามมีคำถามหรือว่าอยากที่จะมีปัญหาโทรเข้ามาที่เบอร์นะคะศูนย์สองค่ะ
เดี๋ยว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 คำว่าอยากมีปัญหานี่ไม่ใช่คือมีปัญหาไม่ใช่อยากมีปัญหาอยากมีปัญหาที่นี่ไม่ไม่รับครับ
ค่ะ คือมีปัญหาค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ก็คือ
ล้อเล่นหยอกเล่นหยอกเล่นอ่า
ค่ะค่ะ ก็โทรเข้ามาที่นะคะเบอร์โทรนะคะศูนย์สองค่ะเก้าสามสี่เก้าสองห้าแปดนะคะถึงเก้าแล้วก็ เอส เอ็ม เอส นะคะสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกค่ะก็สองเบรกสองและเบรกสามเนี่ยโทรเข้ามาได้นะคะ
ครับจริงๆดึกๆอย่างนี้เราก็หาเรื่องอะไรมาขำขันมั่งมาชวนหัวกันมั่งคุยกันมั่งอะไรอย่างนี้นะครับ
ค่ะ อ่าเดี๋ยวจะเซ็งซะ
เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมัน ผมรู้ว่าคุณผู้ชมเนี่ย ไม่ได้นั่งชมแล้วนะตอนนี้นะ นอนชมอยู่บนเตียงนะ แน่นอนแน่นอนแน่นอนหลายเป็นหลายหลายร้อยคู่เลยแหละ นะแล้วก็มีสารภาพกับผมก็เยอะนะเปิดดูกัน แต่ไอ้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 ก่อนหน้าหรือหลังนั่นอันนั้นเราไม่เกี่ยวนะครับอันนั้นเป็นเป็นเรื่องเรื่องของเรื่องส่วนตัวนะครับ แต่ทีนี้อย่างนี้ครับ ยังอยากที่จะเน้นนะครับว่า ให้คุณผู้ชมนะครับโดยเฉพาะนะครับ คุณสุภาพสตรีนะครับ เพราะรายการอย่างนี้ ผมถือว่าเป็นรายการที่ ไม่ได้ มีมากมายนักนะครับแล้วก็มีโอกาสอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้น คุณสุภาพสตรีล่ะครับ น่าจะใช้โอกาสนี้ใช้เวลานี้นะครับแล้วใช้รายการนี้แหละครับ เป็นรายการที่จะบอกกล่าวบอกผ่านหรือระบายไอ้ความอัดอั้นตันใจหรือว่าไอ้ไอ้เรื่องราวต่างๆมันก็เหมือนกับว่า สอนคนรุ่นต่อไปสอนเพศชายให้รู้ให้สำนึก ให้รู้ว่าควรจะทำอย่างไรควรจะเป็นอย่างไรเข้าใจหัวอกของผู้หญิงบ้างว่าเป็นอย่างไรไม่ใช่สักแต่ว่า คำว่าผู้หญิงคือเมียเท่านั้นเอง นะครับ นี่ไงครับผมถึงบอกว่าเปิดโอกาสแล้วครับส่วนคุณผู้ชายเนี่ยมันใช้สิทธิ์ได้เลยนะครับ ใช้สิทธิ์ได้แต่ส่วนมากแล้วนะ ส่วนมากแล้ว ก็อย่างที่ผมบอกแล้วครับ ข้อมูลข่าวสารความรู้ มันมีอยู่จำกัด เล็กเล็กใหญ่ใหญ่ เร็ว ไม่ค่อยสู้ไม่ค่อยแข็งแรง อยู่ที่ตรงนี้เท่านั้นเองคือห่วงตัวเองเท่านั้นเองนะครับ เข้าใจครับห่วงตัวเองท่านเองแต่ถ้าของเพศหญิงเราเห็นไหมครับไม่เคยจะบอกตัวเองเลย นะฮะจะบอกว่าเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยนะเพศชายเป็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไม่ค่อยเข้าใจเพศหญิงเลยเนี่ยเพศชายอย่างเงี้ยแม้แต่ตัวเองเนี่ยขนาดตัวเอง มีเอ่อมีกลิ่นมีระดู นะตกขาวมีกลิ่นเหม็น ยังแสดงออกยังบอกออกมาเลยเห็นไหมครับ ถ้าอย่างผู้ชายเนี่ยถ้ามีกลิ่นเหม็นเนี่ย ผู้ชายจะกล้ากล้าโทรมาบอกว่าทำไมผมถึงมีกลิ่นเหม็นผมตั้งแต่จัดรายการมาตั้งสี่สี่เดือนกว่าเนี่ย ยังไม่เห็นมีใครโทรมาสักคนเลยบอกตัวเองว่าเป็นอะไร เห็นไหมครับน่าอายมาก เพศหญิงเขากลับกล้าพูดซะอีกเดี๋ยวนี้ต้องขอชมนะครับ ว่าเพศหญิง ในรายการนี้นะ
ค่ะ
ในรายการนี้นะ กล้าแสดงออกกล้าโทรแล้วกล้าที่จะเปิดเผยอะไรต่างๆผมว่า อย่างน้อยที่สุดนะรายการนี้นะเป็นรายการตัวอย่างก็ได้นะครับที่ให้สังคมของเพศหญิงเนี่ยกล้าที่จะแสดงออกกล้าที่จะเปิดเผยออกมาแล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆแผ่ออกไปถึง วงการอื่นอะไรอื่นอย่างนี้ขึ้นมาผมว่า เป็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่เราน่าจะต้องจับตามองแล้วล่ะครับนะครับ ในช่วงนี้นะครับ คุณสุภาพสตรีก็โทรได้เลยนะครับ โทรได้เลย เรายินดีนะครับ ในระหว่างที่รอโทรศัพท์อยู่นะครับในระหว่างที่รอโทรศัพท์อยู่ เราจะใช้
ค่ะ
ใช้เวลานะครับให้เป็นประโยชน์ในการที่จะตอบ เอส เอ็ม เอส
ค่ะ
นะเพราะว่า เอส เอ็ม เอส เข้ามาเยอะมากแล้วก็จดเอาไว้แล้วก็ค่อยๆทยอยถ้ามีโทรศัพท์เราก็ไม่สามารถจะตอบได้เอาขอขอขออันแรกนี่ก็มีเข้ามาแล้วล่ะเอาแต่ไม่เป็นไรขอขอไอ้ที่จดไว้
ค่ะ บอกว่าเอ่อกินยาคุมฉุกเฉินเนี่ย แล้วประจำเดือนมาเร็วกว่าปกติ เอ่อจะเป็นอะไรไหมคะ
ก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันบางไอ้บางทีไอ้ระบบไอ้ระบบของผู้หญิงเนี่ยภายในเนี่ยมันอยู่ที่ความสมบูรณ์กับความพร้อม
ค่ะ
ทีนี้ถ้ากินยาคุมเข้าไปบางทีเราไปโทษยาคุมก็ไม่ได้นะครับบางทีไปโทษยาคุมก็ได้จังหวะที่ว่ามัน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 จะมาก่อนพอดีอ่ะเพราะไอ้ประจำเดือนเนี่ยบางคนเนี่ยมาก่อน ต้องมาก่อนก็มีมาหลังก็มีมันแล้วแต่ความสมบูรณ์ของของของเอ่อระบบของร่างกายแล้วก็ไอ้ระบบของอวัยวะภายในของของของเพศหญิงรังไข่ นะครับอะไรต่างๆเพราะฉะนั้น ขอให้มันมาเถอะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ขอให้มันมาเถอะถ้ามันมาก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะครับคุณคุณคุณก็เอ่อเหมือนกับปกตินะครับสมบูรณ์ปกติ มาช้าไปนิดนึง ก็มันก็จะทำให้คุณรู้ว่าร่างกายคุณเนี่ยอาจจะอ่อนแออาจจะเพลียอาจจะไม่สมบูรณ์นักก็พยายามก็บำรุงตัวเองหน่อยก็แค่นั้นเองนะครับ
ก็คงจะสงสัยว่าคือแบบแบบถามมาว่ามาเร็วมากไงคะคือทานเข้าไปอาจจะประมาณสักสามวันห้าวันแล้วก็มาเลย
อ่าอันอันนั้นก็มีส่วนไอ้ประจำไอ้ไอ้ไอ้ยาคุมมันก็มีส่วนยาคุมมีส่วนมีส่วนแต่ว่ามันก็ข้อสำคัญก็บอกแล้วไงขอให้มาแค่นั้นแหละเป็นจบนะครับไอ้ไอ้ตรงนั้นไม่ต้องห่วงว่ามันมาเร็วแล้วมันจะเกิดอันตรายไม่เกิดโรคไม่ไม่เป็นครับไม่เป็นนะครับปกติครับครับ
ประมาณนั้นยาอ่ายา ค่ะ ค่ะ ก็ ค่ะ ค่ะแล้วก็
อ่า
สุภาพบุรุษถามมานะคะบอกว่าแฟนผมเนี่ยชอบให้มีคนอื่นอยู่ด้วยจะเป็นชายก็ได้เป็นหญิงก็ได้นะคะจะอย่างนี้ถือว่าผิดปกติไหม
ถามว่าผิดปกติไหม
เธอก็ยิ่งชอบด้วยอ่ะ
ถ้าจริงๆแล้วจริงๆแล้วมันก็ผิดปกติ
อ่ะนะ
นะเพราะว่ามันธรรมชาติเนี่ย ในในความ อย่างสังคมไทยเราเนี่ยนะ อย่าว่าแต่ อย่าว่าแต่ว่าต้องมีบุคคลที่สามจะเป็นหญิงก็ได้ชายก็ได้มาอยู่อยู่ในห้องนะในขณะที่เ เธอกับสามีร่วมรักกันหรืออะไรกันอยู่ด้วยกันอะไรเลยนะ แค่ว่า ถ้ากำลังมีอะไรกันเนี่ยนอกห้องเนี่ยมีเสียงเอะอะมีคนเดินผ่านแค่นี้ก็รู้สึกว่าตัวเองก็จะอยู่ไม่ได้แล้วอะแต่นี่ขนาดว่าเอาอีกบุคคลที่สามเข้ามานั่งในนั้นถ้าจะพูดกันตามความเป็นจริงแล้วเนี่ยก็บอกแล้วไงว่า มนุษย์เราเนี่ยมันพัฒนาขึ้นไปในเรื่องเซ็กเนี่ยมันพัฒนาขึ้นไป เราลองสังเกตดูนะครับว่า พอเวลาในการที่จะอยู่กับ คู่ครองของตัวเองเนี่ย บางทีมันมันมันอยู่ด้วยกันนานพออยู่ด้วยกันนานมันเป็นสิบปีขึ้นไปเนี่ย ไออารมณ์ความรู้สึกเนี่ยมันไม่ตื่นเต้นละมันไม่เร้าใจละใช่ไหมมันก็เลยทำให้คิดว่าอยากจะมีบุคคลที่สามขึ้นมามันจะทำให้ตื่นเต้นเร้าใจขึ้นมาอะไรแบบนั้น
ค่ะ
มันก็เป็นความคิดแต่ว่าไอ้ต่อยอดตรงนี้นะเราก็บอกว่าไงเราไปจำเอาแบบฉบับของของของทางทางฝรั่งเข้ามาเขามี swinging เขามีแลกคู่เขามีอะไรกันใช่ไหมครับเราตามที่เรารู้กัน อันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังเลยครับ
ค่ะ พอดีมีสายเข้ามานะคะ
อ่าพอดีมีสายเข้าสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมเชิญเลยครับ
ครับเมื่อประมาณสัก เดือนที่แล้ว
เดือนที่แล้วครับผม
ผมได้ดูข่าวของ คุณอา
ได้ดูข่าวครับผม
ผมได้ติดตามข่าว มี พี่น้องมีเพศสัมพันธ์กัน
อ๋อพี่น้องมีเพศสัมพันธ์กันครับครับ
ผมก็ได้ดู
ครับจำได้ครับจำได้ครับ
ครับอืม มันเชื่อถึงเรื่องของผมเลยครับ
แบบเดียวกับของคุณเลยใช่ไหม
ครับ
มันก็อย่างว่าแหละก็ตามที่ผมบอกไงครับว่าไอ้เรื่องเซ็กเนี่ยไอ้เรื่องเพศเนี่ยมันไม่เข้าใครออกใครแล้วฮะพอเวลามันเกิดอารมณ์ขึ้นมาแล้วทุกอย่างมันจะลืมหมด อ่ะอ่ะลองเล่าของคุณครับเล่าของคุณนิดนึง
เออ
ครับ
ฮัลโหล
ครับได้ยินครับเล่าเลยครับ
ครับ เออ แม่ผม แต่งงานใหม่
แฟนแฟนคุณแต่งงานใหม่
แม่แม่ครับแม่
หมายความ
แม่
แม่เหรอคะแม่นะคะ
ครับ
อ่ามาครับครับแม่แต่งงานใหม่แล้วยังไง
ค่ะแม่ค่ะ
แม่แต่งงานใหม่คือ
ครับ ครับ
คือวัน วันศุกร์ทีแม่ก็ แฟนแม่ก็จะมาทีหนึ่ง
ครับ
คราวนี้ผมกับพี่สาวก็พอว่าแฟนแม่มาผมก็ออกไปเที่ยวห้าง
ฮะฮะ
ออกไปเที่ยวออกไปเที่ยวห้างก็ ผัวแม่เข้ามา
ครับ
เฮ้ยขณะที่ไปเที่ยวห้างกัน
ครับ
เราไปเจอเพื่อนเพื่อนเพื่อนชวนไปเที่ยวเขาใหญ่
ฮะฮะ
ผมกับพี่สาวก็กลับมาเอา มาเอาเต็นท์มาเอาเสบียงไป
ครับครับมาเอาเต็นท์มาเอาเสบียงนะ
ครับ
อ่าครับแล้วยังไงครับ
ก็พี่สาวเขาไปเก็บ ไปเก็บของ คราวนี้ นานนี่พี่สาวเขายังไม่ลงมา
ฮะฮะ
พี่สาว ได้ยินเสียงแม่ร้องพี่สาวเขาไปแอบดู
ฮะฮะ
ไปแอบดู แม่กับพวกแม่นะเขาทำอะไรกัน
อ่าแม่กับผัวแม่ทำอะไรกันอ่าโอเคครับอ่าอ่าโอเค
ครับ คราวนี้ผมก็เอ๊ะทำไมพี่สาวยังไม่ลงมาเขาขึ้นไปตาม
อ่าก็ขึ้นไปตามพี่สาว
ขึ้นไปตามพี่สาวเขาเห็นพี่สาวเขากำลังแอบดู
ครับ ครับ ครับ
เอ่อ ก็ พี่สาวก็ ไม่ยอมให้ผมดูผมก็ไปดูมั้ง
ฮะฮะ
ก็ไปเห็นเขา
ครับ
เขาได้ไปเห็นเขาก็ ก็ จัดเตรียมออกออกไปเลย
ฮะ
ไปเที่ยวเขาใหญ่คนนี้ เพื่อนของพี่สาวก็เอาแฟนไปด้วย
ฮะฮะฮะ เพื่อนพี่สาวแฟนไปด้วยอ่าอ่า
พอ เอาแฟนไปด้วย พอ ตกกลางคืนเราก็ไปกางเต็นท์นอนกัน
ครับกางเต็นท์นอนกัน
เพื่อนของพี่สาวก็แยกไปนอนกับแฟน
ฮะ
แต่ครับแต่เขาก็ยังไม่ได้แต่งงานกัน
ฮะฮะ
ก็ก็เต็นท์ก็อยู่เต็นท์ก็อยู่ไม่ห่างกันหรอก
ก็โอเคเขาเขาเขาก็มีอะไรกันใช่ไหมล่ะ
ครับคราวนี้
อ่าเขามีอะไรกันแล้ว
คราวนี้คราวนี้พี่
แล้วคุณล่ะ แล้วคุณล่ะคุณล่ะ
คราวนี้พี่สาวเขาต้องมานอนในเต็นท์ผม
อ่าพี่สาวนอนก็แสดงว่าเอาละผมพอสรุปได้ละคุณกับพี่สาวมีอะไรกัน
ครับ
อ่าเพราะว่ามันเหตุการณ์มันเหตุการณ์โยงใยจากที่ว่าได้แอบดูแม่กับกับกับแฟนแม่นะ
ครับ
แล้วทีนี้คุณจะถามอะไรครับ
คราวนี้จะถามว่า มันเกิดพลาดไปแล้ว
อ่าเกิดพลาดแล้วมันพลาดแน่นอนอยู่แล้วนะ
พี่สาวท้อง
ฮะ แล้ว
พี่สาวท้องแต่คนนี้แม่ก็ถามว่าไปท้องใครพี่สาวเขายังไม่บอก
ฮะฮะ
แล้วก็เหตุการณ์ต่อไปจะทำยังไง
ต่อไปจะทำอย่างไรทีนี้อย่างนี้ครับ เอ่อหลังจากที่กลับจากเขาใหญ่แล้วก็ยังมีเพศสัมพันธ์กับพี่สาวอยู่ตลอดเวลา
ก็มีบ้างแต่เขาได้เขาใส่ถุงยางแล้ว
อ๋อมันใส่ถุงยางแล้วทำไมท้องได้ยังไงอ่ะ
ก็ก็หุ่นแรกนะครับ
อ๋อเอาแค่หนแรกเลยแล้วตอนนี้กี่เดือนแล้วครับ
เขาประประมาณ ห้าเดือนได้ครับ
ห้าเดือนก็อย่างนี้ครับ ก็คือหมายความว่าแต่พี่สาวไม่ยอมบอกแม่ว่าเป็นใครใช่ไหม
ครับ
ก็อย่างนี้แล้วกันก็ ก็ให้พี่สาวเนี่ย พยายามบำรุงท้องบำรุงเด็กในท้องให้ดีก็แล้วกันครับเพราะว่ามันห้าเดือนแล้วเนี่ยมันทำอะไรมันมันถึงแม้ว่าจะเดือนเดียวมันก็มันก็ไม่น่าทำอะไรแล้วล่ะครับแต่ทีนี้ว่า เออ เราต้องมีมนุษยธรรมในการที่จะ ยั้งคิดนะครับ ว่า ต้องดูดูแลเด็กคนนั้นแหละครับยังไงก็ต้องดูแลเพราะท้องห้าเดือนแล้วล่ะครับ ทีนี้ ก็คือหมายความว่าก็ปิดบังพ่อแม่คุณไปก่อนแล้วกันครับยังไงยังไงผิดมันก็ผิดอยู่แล้วล่ะครับมันผิดอยู่แล้วล่ะครับถ้าเปิดเผยออกมาแล้วคุณคิดว่า มันจะดีไหมล่ะครับมันไม่ดีแน่นอนใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องปิดแล้วล่ะครับปิดแล้วก็ให้พี่สาวคุณบอกว่า ท้องกับใครก็ได้นะครับท้องกับใครก็ได้แล้วก็พลาดมา แล้วก็พยายามดูแลจนกระทั่งท้องเด็กออกพอออกปุ๊บ นะคุณก็คุณก็สวมรอยเลยบอกว่างั้นก็ใส่ชื่อคุณเป็นพ่อก็แล้วกันถูกไหมครับมันแยบยลดีอะนะมันแยบยลดีคือรับเลี้ยงเด็กคนนี้เลยนะครับแล้วก็บอกว่าใส่ใส่ชื่อคุณเป็นพ่อไปเลยแล้วกันแล้ว ตอนนี้คุณแม่คุณอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ ประมาณห้าสิบครับ
ห้าสิบ ก็คงจะต้องคงจะต้องปิดความลับนี้ไว้อีกอีกเป็นสิบปีแล้วครับ นะครับ ก็ก็ต้องทำแล้วครับก็ต้องทำแล้วครับเพราะตอนนี้มันไม่มีทางแก้แล้วล่ะครับ นะครับถ้าเปิดเผยออกมาแล้วมันก็ไปทำลายจิตใจแม่คุณอีกอะ แล้วคุณคุณแค่คุณสองคนเนี่ยเจ็บช้ำพออยู่แล้ว แล้วคุณทำไมจะดึงเอาเอาแม่คุณเข้ามาร่วมเจ็บช้ำด้วยแล้วมันไปกันใหญ่เลยเพราะฉะนั้นเก็บความลับนี้เอาไว้ มันจำเป็นแล้วล่ะครับนะครับมันจำเป็นแต่ถ้ามีทางอื่นที่ดีกว่านั้นผมว่าคงคงจะไม่มีทางแล้วล่ะครับแล้วอย่าไปเชื่อใครนะครับว่าให้ไปทำแท้งหรือว่าอะไรต่างๆนะครับ ดูแลเด็กคนนี้ให้ดีครับในเมื่อมันเกิดมาแล้วมันพลาดมาแล้วนะครับ
ครับแล้วแล้ว
ครับ
แล้วแล้วมีวิมี วิธีอื่นไหมครับที่ที่ว่าพอว่าเด็กคลอดมาแล้วเราจะทำยังไงที่จะไม่ให้ท้อง
ไม่ให้เขาทำไมฮะ
ทำยังไงที่จะปลอดภัยป้องกัน
อ๋อเด็กเด็กคงคงคงไม่มีปัญหาแล้วครับเพราะว่าในลักษณะนี้แล้วต้องรอคลอดอย่างเดียวแล้วล่ะครับ แต่มันก็มันก็อาจจะมีเปอร์เซ็นต์บ้างนะครับในการที่ว่าเชื้อสายเดียวกันเนี่ย อาจจะมียีนยีนที่ที่เอ่ออาจจะผิดปกติไปบ้างเพราะว่ามันมันไม่มันเป็นยีนของตัวเดียวกันเนี่ยนะครับแต่ว่าก็ได้แต่ภาวนาแล้วกันนะครับเพราะว่าในลักษณะอย่างนี้ยังไม่ยังไม่อาจจะพูดอะไรได้เลยนะครับรอจนเด็กคลอดออกมาแล้วก็หวังว่าให้ปกติ แล้วก็อย่างตามที่ผมบอกครับ ก็ลักษณะว่าให้พี่สาวว่าเป็นใครก็ได้นะครับที่เขาหายไปแล้ว นะครับแล้วคุณก็รับเป็นพ่อไอ้อย่างนี้กลมกลืนนะครับถูกไหมครับ
ครับครับ
กลมกลืนนะครับแล้วก็ดีที่สุดคืออย่าให้คุณแม่คุณเนี่ยรู้เรื่องนี้เด็ดขาด เราจะเอามาให้ให้เจ็บปวดทำไมให้เขารู้แล้วให้เจ็บปวดทำไมถูกไหมครับ
ครับ
ฮะบวชเราจะต้องบวชให้พ่อแม่เลยแล้วไอ้สิ่งเหล่านี้เราต้องถือว่านั่นนะครับเอาทำตามนี้แล้วกันครับ
ครับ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 
ก็อีกอีกสักอีกสักสี่ห้าเดือนพอเด็กออกแล้วยังไงต้องโทรมานะครับ
ครับ
โทรมาแจ้งสักหน่อยนะครับ เราก็ถือว่าเรา เป็นห่วงแล้วเราก็จะติดตาม ไอ้ไอ้ไอ้ความความรู้สึกของคุณด้วยนะครับเราเป็นห่วงนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับครับ ครับ
เออมันก็เห็นไหมครับอย่าง
ค่ะ
มันเข้ากับตำราที่ตอนต้นที่ผมกล่าวเลยครับว่า ธรรมชาติเนี่ยมันให้เพศหญิงกับเพศชายเนี่ยมาสมสู่กันมาร่วมกัน แต่ธรรมชาติไม่ได้ให้ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้ กฎคุ้มครองป้องกันหรืออะไรต่างๆเลยเห็นไหมครับรักโลภโกรธหลงอะไรต่างๆไม่มีเลยเห็นไหมครับแล้วมันก็ทำให้เกิด ในตามที่เล่ามาเนี่ยมันก็น่าหรอกครับเพราะว่า ผ่าไปดันเห็นแม่กับแฟนใหม่เขาเนี่ยมาเลยกลายเป็นเรื่องอีลงตุงนางไปเนี่ยครับอ้าวครับ
ค่ะ สายรอค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับผมเชิญเลยครับ
เออก็เมื่อกี้ข่าวต้นๆตอนหัวค่ำนะครับ
ครับครับ
ก็อยากจะเล่าเรื่องนี้ให้กับ แฟนๆของเราฟังหน่อย
ได้ได้ได้เลยได้เลย
อาจารย์ด้วยเอานำเรื่องนี้ไปคุยกับ ต่อต่อไป
ได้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 
หลังมันเป็นเรื่องที่ต้องศึกษากันต่อ
ครับ
เมื่อหัวค่ำนี้ผมดูข่าวครับ
ครับ
เพื่อนเพื่อนนะฮะคบกันมาตั้งแต่ประถมนะครับ
ครับ
พอดีมาถึงตอนนี้นะ แฟนก็เพื่อนเพื่อนผู้หญิงนะก็เป็นเป็นเป็นนักข่าวคนคนใหม่
ครับ
แล้วก็ขอร้องให้เพื่อนผู้ชายคนนี้แหละที่โตมาด้วยกันนี่แหละ
ครับ
มาอยู่เป็นเพื่อนที่ที่หอ
ครับ
แล้วผลสุดท้ายก็ความมืดก็มาถึงตัวอาจารย์ ยับยั้งตัวเองไม่ได้ไปข่มขืนเพื่อนของตัวเอง
ครับ
แล้วฆ่าเพื่อนของตัวเองดึงตัดสายเตารีดตัดสายเตารีดเนี่ยมีผ้าเนี่ย
ครับ
ไปรัดคอเพื่อนของตัวเองอ่ะ นี่แหละครับตรงนี้มันเป็นความมืดที่ที่อาจารย์ที่เราเคยพูดมาตั้งแต่ต้นเนาะ
ครับ
เคยพูดมาตั้งแต่ต้น ที่นี้ผมอยากจะพูดต่อไปว่าอาจารย์นำเรื่องนี้ไปวิเคราะห์แล้วก็ไปช่วยให้กับ แฟนๆเรา ให้เป็นบทเรียน ไม่ใช่ว่าจะทำอะไรด้วยได้ตามอารมณ์ของของเราอยู่กั่บความมืดนะครับ
ใช ใช่ใช่ใช่ครับใช่
คือคนเราอยู่อยู่ตัวเราเนี่ยมีสามส่วนอาจารย์
ครับ
คือส่วนที่หนึ่งจากจากคอขึ้นไปตอน ด้านหัวนะครับ
ฮะ
จากคอขึ้นไปหัวอันนี้เป็นมโนธรรม
ครับ
นี่เป็นมโนธรรมครับ
ครับ
จากหัวลงมาจากคอต้นคอลงมาถึงถึงหน้าอกนี่อันนี้คือสังคม
ฮะฮะฮะ
คือสังคม
ครับ
จาก จากอ่าจาก
จากอกลงไป
จากหน้าอกลงไปถึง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 ต้นถึงปลายขา
ฮะ
อันนั้นจุดจุดกำเนิด
ครับครับ
ตรงนั้นเป็นจุดกำเนิด
ครับครับ
อ่าอ่าไอ้ตรงจุดกำเนิดนั่นแหละมันมีความมืดอยู่
ครับ
อ่า จุดตรงตรงกลางนี่ก็คือคือ จุดสังคม
ครับเข้าใจครับเข้าใจครับเข้าใจ
รับไหลรับไหลรับไหลเออผู้หญิงคนนี้สวยดีหน้าอกตึงอะไรพึงถ่ายนะ
ครับครับ เข้าใจครับเข้าใจ
แต่แต่แต่ดูดิอบอุ่นดีนะอยู่ใกล้อบอุ่นดีแล้วทีนี้ก็
ครับครับครับ
มีรูปลำไรรับไหลแต่ข้างล่างสะดือลงไปนะไปถึงปลายขานี่คือจุดกำเนิด
จุดกำเนิดครับผม
กำเนิดตรงนี้แหละแหละมันทำให้เกิดความมืด ตรงนี้มีความมืดเต็มที่เลย
อ่าใช่ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้อง
ถ้าเราไม่เอาถ้าเราไม่เปิดจุดมโนธรรมตรงข้างบนนะ
อ่า
มโนธรรมข้างบนเนี่ยถ้าเราถ้าเราไม่เปิดปุ๊บเนี่ยแสงสว่างจะส่องลงไปข้างล่างไม่ได้
ครับคือส่วนสมองกับส่วนปัญญา
ได้
อ่า
อ่าตรงนี้ฝากอาจารย์ด้วย
ครับผมครับครับโอเคครับโอเคครับครับครับ
ที่คนกลุ่มท่านผู้ฟังของเราเนี่ย
ครับผม
พยายามเปิดพยายามเปิดจุดตรงเนี้ยมโนธรรมอ่ะ
ครับผม
ให้เยอะหน่อย
ครับครับครับ
อยู่กับเพื่อน
โอเค
ได้จะอยู่กับเพื่อนในในใน
ครับ
สองต่อสองได้อย่างสบายสบาย
ครับครับก็ก็อย่างที่ไอ้ต้นรายการที่ผมอธิบายเนี่ยมันเข้าป๊อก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 มาเลยแหละครับ
โอ้
เพราะว่า
ที่มันขาดมันขาดจุดข้างบนไง
ครับครับเอาเอาฟังผมแล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายต่อแล้วกันนะครับนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตรงนั้นครับ ครับครับครับ
ครับ ก็อย่างที่บอกแหละครับว่า ไอ้เรื่องราวทางเพศเนี่ยพอมันเกิดอารมณ์ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยพอมันเกิดอารมณ์ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ทุกอย่างมันจะมืดดำไปหมด ส่วนบนอ้าวอย่างที่บอกมาส่วนบนสมองสติปัญญาวูบไปแล้วมืดไปแล้ว นะไอ้ส่วนไอ้ส่วนตรงกลางเนี่ยเราไม่ต้องไปพูดถึงมันเป็นสิ่งยั่วเย้าแต่ไอ้ส่วนล่างเนี่ยมันเป็นตัวที่จะก่อเหตุเป็นต้นเหตุอย่างที่บอกว่ามีข่าวมาผมก็ยังไม่ได้ดูนะแต่ว่าพออ่านมาอย่างพอเล่ามาอย่างนี้รู้แล้วล่ะว่าเป็นเพื่อนกันแล้วก็ วานให้ไปเป็นเพื่อน ก็ ผู้หญิงกับผู้ชายอ่ะมันจะวานก็อย่างต้นรายการเห็นไหมล่ะ ก็ขนาดเป็นพี่น้องกันอ่ะมันยังคุมกันไม่ได้เลยยังยังไม่มีจิตสำนึกในการที่จะมองเลยว่านี่คือพี่สาวนะเราคือน้องชายออกมาจากท้องเดียวกันนะสายเลือดเดียวกันเนี่ยเขายังคุมไม่ได้เลยแล้วนั่นนะภาษาอะไรก็แค่เป็นเพื่อน
ค่ะ
ถูกไหมเป็นเพื่อนแล้วไปอยู่ด้วยกัน มันก็เมื่อไหร่มันก็เสร็จนะแต่ทีนี้ว่าพอเสร็จปุ๊บเห็นไหมไปฆ่าเขาเอาสายเอาสายไอ้ไอ้อะไรนะไอ้ไอ้ไอ้เตารีดอะไรไปรัดคอไปรัดอะไรแล้วก็ข่มขืน เรื่องมันยังอีกเยอะครับผมบอกแล้วครับรายการนี้ถ้ายังอยู่อีกสิบปีนะครับ คุยเรื่องเพศไม่จบครับเอาตลอดชีวิตนี้ชั่วกับชั่วกันก็ไม่จบเรื่องเพศผมยืนยันได้เลยครับ ให้จบผมไปแล้วนะครับให้ต่อมาอีกสักร้อยคนพันคน ที่จะมาจัดรายการอย่างนี้เรื่องเพศก็ไม่จบครับมันอยู่เท่านี้
ค่ะ
อ่ะได้เวลา
ก็คงต้องพัก สักครู่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวช่วงเบรกที่สามนะครับครับผม
ค่ะ
But they fought with expert time. Everybody was kung fu fighting. Those kids were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening. But they fought with expert timing.